สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนมแอลมอนด์ นะคะ มาแกะกันเลย ขยับก่อน แล้วแกะนะคะ นี่นะคะคือหลอด แกะเสร็จแล้วมาดูกันเลย
แม่เร็วจะทุ่มแล้ว เสร็จยัง
นี่นะคะคือหลอด นี่เนี่ย แล้วก็เขย่าอีกที อึ๊บ ชิมไปเลย อืม ขอแป๊บนึง ก็อร่อยอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าไม่อร่อย ก็ยังถือว่ากินได้อยู่ นะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ สวัสดีก็บ๊ายบาย